ถึงรังรองเขาจะไม่เคยทำอะไรฉัน แต่ที่ผ่านมา ฉันกอดผู้หญิงคนนั้น ให้เขาสัมผัสตัวฉัน เพราะไว้ใจเห็นว่าเขาเป็นพี่สาว ฉันไม่ได้รังเกียจความรักที่ผู้หญิงกับผู้หญิงหรอกนะ แต่สิ่งที่เขาทำกับฉัน มันเหมือนฉันโดนคนในครอบครัวข่มขืนใจ